การสั่งสมประสบการณ์ที่ดีๆ มีความสำคัญอย่างมากต่อการพัฒนาตนเองของบุคลากรในองค์กร เช่นเดียวกับการทำหน้าที่ของรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา พวกเขาต้องฝึกประสบการณ์เพื่อหล่อหลอมสมรรถนะและทักษะบริหารที่แสนวิเศษให้ครอบคลุมทุกมิติ รองมิน รองณัฐิกา และรองอนุนาถ ทั้งสามคนเป็นรองรุ่นเดียวกัน ต่างได้รับมอบหมายให้ทำหน้าที่คนละหลายกลุ่มงาน ในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครปฐมเขต1เป็นหน้าที่ที่ต้องช่วยผู้อำนวยการเขต บริหารจัดการให้ทุกกลุ่มงานสัมฤทธิ์ผลดีที่สุด รองมินประจวบวัน รับผิดชอบกลุ่มบริหารงานบุคคล กลุ่มอำนวยการ และกลุ่มพัฒนาครู และบุคลากรทางการศึกษา บริหารบนพื้นฐานของแนวคิดเชิงระบบ
ได้ดำเนินงานโดยอยู่บนพื้นฐานตามแนวความคิดเชิงระบบ ใช้กระบวนการของวงจรดิมมิ่ง PDCA ร่วมกับแนวคิดการบริหารเชิงมนุษยสัมพันธ์ เพื่อให้การบริหารจัดการประสบความสำเร็จ มีประสิทธิภาพ ประสิทธิผลเชิงประจักษ์ บุคลากรร่วมพลังกันทำงานอย่างแท้จริง
รอง Nattika Limchalerm รับผิดชอบกลุ่มนิเทศ ติดตาม และประเมินผลการจัดการศึกษา กลุ่มนโยบายและแผน และกลุ่มกฎหมายและคดี บริหารแบบบูรณาการเป็นกระบวนการที่น้อมนำศาสตร์พระราชา มาเป็นพื้นฐานสำคัญของการคิด
ในการบริหารกลุ่มงานที่รับผิดชอบ ได้ใช้หลักของการบูรณาการ โดยน้อมนำศาสตร์พระราชา และพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสู่การปฏิบัติ เพื่อให้ผู้รับผิดชอบทุกคนได้มีส่วนร่วมในการบริหารจัดการ ในการดำเนินการ แล้วก็ในหลักของความรับผิดชอบ ได้ให้ทุกคนได้รู้สึกถึงความเป็นเจ้าของ ในกรอบภาระงานที่ทุกคนได้ปฏิบัติทำให้เกิดประสิทธิภาพในการบริหารจัดการ แล้วก็ส่งผลต่อคุณภาพของงาน
รองอนุนาถชื่นจิต รับผิดชอบกลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษา กลุ่มส่งเสริมการศึกษาทางไกล เทคโนโลยีสารสนเทศ และการสื่อสาร และกลุ่มบริหารงานการเงินและสินทรัพย์
บริหารจัดการบนพื้นฐานของหลักธรรมาภิบาล เน้นความถูกต้อง ถูกระเบียบ โปร่งใส ตรวจสอบได้ เน้นหลักการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนในการดำเนินงาน เน้นประสิทธิภาพ ประสิทธิผลของการปฏิบัติงาน รวมถึงการมีคุณธรรมจริยธรรม ขยันหมั่นเพียร และมีความซื่อสัตย์สุจริต
หน้าที่ของรองทั้ง3คน แต่ละวันจะดูว่ามีงานไหนที่ยังไม่เสร็จ ก็จะเร่งรัดให้เสร็จ งานไหนที่เข้ามาใหม่ ก็ให้มีคนรับผิดชอบ และเมื่อมีการสร้างสรรค์งาน ก็จะร่วมกับบุคลากรทุกคนในแต่ละกลุ่มงาน คิดนวัตกรรมในการพัฒนาการทำงานให้ดีขึ้น แผนบริหารจัดการนวัตกรรม เทคโนโลยี และการประชาสัมพันธ์ คือ เครื่องมือในการขับเคลื่อนการบริหารนโยบายของเขต และของสพฐ.ให้บรรลุเป้าหมายอย่างมีประสิทธิภาพ ยิ่งช่วงเชื้อโควิด -19 ระบาดหนัก หากสอนในห้องเรียน เด็กคงติดเชื้อกันทั้งโรงเรียน ต้องวางระบบการสอนออนไลน์ ให้เด็กเรียนอยู่กับพ่อแม่ผู้ปกครองที่บ้าน ถึงพอจะชดเชยการเรียนในห้องเรียนได้บ้าง พวกเขาทั้ง3คนบอกว่า แต่ละคนก็ออกติดตามตรวจสอบ ประเมินผล และนิเทศอย่างทั่วถึง และต่อเนื่อง ทำให้โรงเรียนตื่นตัวในการเรียนการสอนมากเป็นพิเศษ บ่อยครั้งที่การติดตามนิเทศเป็นการไปเยือนพ่อแม่ผู้ปกครอง พวกเขาบอกว่ายังเป็นห่วงเด็กยากจน เด็กด้อยโอกาสอีกจำนวนหนึ่ง จะรณรงค์ให้ทุกฝ่ายช่วยเด็กยากจนให้มีความเสมอภาคกันทั่วหน้า
มันเป็นน้ำใจที่พูดไม่ออกนะสำหรับคนที่ไม่มีอะไรจะกินหรือว่าจน เราได้สิ่งนี้เข้ามาก็รู้สึกดีใจมาก ช่วยเหลือจากคนที่บ้านที่มีผู้คนอยู่กัน8-9 คนนะแล้วได้สิ่งของนี้มารู้สึกมันเหมือนอิ่มไปทั้งชีวิตแล้วอะ จริงๆนะคะ พูดจากใจจริง
การช่วยผู้อำนวยการเขตบริหารจัดการอย่างแข็งขัน ผสมผสานกับการหล่อหลอมสมรรถนะ อยู่ทุกช่วงเวลา และความมีชีวิตชีวาของข้าราชการครูและบุคลากร วิถีแห่งการฝึกประสบการณ์นั้นเข้มข้นงดงามยิ่งนัก แต่สำหรับชาวสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครปฐมเขต1การฝึกประสบการณ์ของรองผู้อำนวยการเขตของพวกเขา เป็นสัญญาณบอกให้ทุกคนรู้ว่า สมรรถนะที่ดีของรองผู้อำนวยการเขตที่พวกเขาถวิลหาที่สุดได้อุบัติขึ้นแล้ว